ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
สวัสดีครับคุณกนกจันทร์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนั้นเนี่ยอาการกรดไหลย้อนเนี่ยรุนแรงแค่ไหนครับ
ก็จะปวดแสบปวดร้อนนะคะเวลาทานเสร็จนะคะมันจะตีขึ้นแบบหายใจไม่ออกเงี้ยค่ะแล้วก็มันจะเป็นแบบเลอเปรี้ยวๆนะคะมันก็บางครั้งมันจะขย้อนออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
มันเราก็ต้องคายทิ้งใช่ไหมคะถ้ากลืนลงไปมันก็มันเปรี้ยวๆเนาะมันไม่อร่อยเปรี้ยวๆขมๆอะค่ะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ คืออย่างนี้เขาเรียกน้ำย่อยมันย้อนขึ้นมาป่ะฮะใช่ครับอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
กรดแล้วก็น้ำดี
โอ
ย้อนขึ้น้มาที่ขมๆคือน้ำดี
กรดเลยนะ อืมอืมฮึแล้วทำยังไงฮะ
ก็ มาทานของบิมเนี่ยค่ะ
มีก่อนหน้านั้นมีมาทานไหมฮะทานอะไรอย่างอื่นมาก่อนไหม
บิมสีเขียว ก่อนหน้านั้นทานเหมือนกัน ทานพวก ไปหาหมอใช่ไหมคะหมอจะให้ยา
อืม
ขับลมแล้วก็น้ำขาวๆอะค่ะ
ยาเคลือบกระเพาะ
อ่าค่ะใช่ทานแล้วมันก็ค่อยยังชั่วแต่ว่ามันไม่หาย
อ่าฮะ อืม
มันดีเป็นบางครั้งอะแต่ว่ามันก็ยังเป็นอยู่
ก็คือบรรเทาอาการ
ค่ะจนเป็นอาการที่แบบว่าเบื่อหมอคือไม่อยากไปหาหมอถ้าไปหาหมอแต่ละวันเนี่ยมันจะต้องเสียสละเวลาทั้งวันใช่ไหมคะ
ครับ
กว่าหมอจะเรียกตัวแล้วกว่าจะได้ยาเนี่ยต้องนั่งรอคือมันเบื่ออาการรอคอยเพราะเราเวลาของเราเป็นเงินเป็นทองใช่ไหมคะเพราะเราเป็นเสาหลักของครอบครัว
อืม ทำงานตลอด
ค่ะก็คือมันก็นั่งก็จะกระวนกระวายแล้วจะทำให้เราเครียดหนักเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบยิ่งเราแบบว่าไม่ค่อยสบายใจมันก็เกิดเป็นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ คุณหมอบอกเป็นที่พฤติกรรมเราด้วยไหมฮะ
ก็ส่วนหนึ่งเขาก็บอกเหมือนกันค่ะแต่
ให้ปรับพฤติกรรม
ค่ะ
ปรับยังไงฮะ
ให้ทาน เรื่องการทานอาหารนะคะให้ปรับเรื่องการทานอาหารให้เป็นเวลาแล้วก็
ให้เป็นเวลา
ไม่ทานอาหารรสจัด
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่คนไทยแหละฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ให้ทานอาหารรสจัดเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะ
ก็ ตอนนี้ก็จะออกไปในแนวที่ว่ากินเจหรือมังซะมากกว่านะคะ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวผมย้อนไปที่อาจารย์นิดหนึ่งครับปัจจุบันนี้เราเห็นมียาที่ออกมาเรื่องของการรักษาอาการผมไม่แน่ใจว่าใช้คำว่ารักษาหรือเปล่า แต่พูดถึงคำว่ากรดไหลย้อน อันนั้นจะเป็นอาการที่ช่วยบรรเทาอาการหรือรักษาให้หายขาดได้ไหมฮะ
รักษาให้หายขาดคงไม่ได้นะคะแต่ร่างกายก็จะปรับตัวเองได้ไงฮะในช่วงที่มีสารเคลือบกระเพาะอยู่มันก็ไม่โดนกรดไม่โดน
อืม ครับ
น้ำดีแล้วก็โดยปกติคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนเนี่ยเขามักจะให้ยาย่อยอาหารร่วมด้วย
ช่วยย่อย
ช่วยย่อยด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะทำงานได้ถ้ามันไม่เจ็บปวดอะไรเราไม่รู้สึกอะไร
อืม
กระเพาะอาหารก็ทำงานตามปกติถ้าปรับพฤติกรรมในการกินอาหารไม่กินเยอะเกินไปไม่กินแล้วก็นอนไม่กินของเผ็ดจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม อืม
มันก็จะรักษาตัวของมันเองคือแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยมันสามารถหายได้
อืม ครับ ก็คือต้องปรับทั้งพฤติกรรมด้วย
ค่ะจะต้อง ปรับพฤติกรรมหลายๆอย่าง
อืม
เช่นการทานอาหารก็ทานซึ่งโดยปกติเขาจะให้ทานน้อยๆแต่ทานหลายมื้อเอา
ครับ
เช่นเคยทาน3มื้อก็ปรับเป็น5มื้อ
อืม
แล้วก็ทานแต่ละครั้งก็น้อยๆเพื่อให้กระเพาะเนี่ยได้ย่อยได้หรืออะไรพวกนี้
คือเคี้ยวให้ละเอียดขึ้นด้วย
ค่ะอือฮึ
นะฮะอ่ะเสร็จแล้ว ก็มาบิม
ค่ะก็ทานบีมอยู่ประมาณ ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็จากนั้นมาก็คืออาการข้อเข่ามันจะเกิดให้เห็นใช่ไหมคะ
อืม
ว่าเราทานบีมไปแล้วทีนี้มันส่งผลถึงตรงนี้ด้วยว่าเราทำงานหนักมาเยอะ
คือพูดง่ายๆมีทั้งกรดไหลย้อนแล้วก็มีข้อเข่า
ทาน ยาแก้อักเสบด้วย ค่ะ
อักเสบอยู่
ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าทานคือเมื่อก่อนเนี้ยทำงานหนักอ่ะก็ทานยาพวก คลายเส้น กระเพาะมันอาจจะมีการอักเสบตรงนั้นด้วยเนาะ
ครับ
มีส่วนด้วยใช่ไหมคะใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่า
อืมอืม
ก็มาทานบีมนี้มันก็จะมาเรื่องข้อเข่าเราก็จะทำให้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาเดินมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเวลาขึ้นบันไดอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ ก่อนทานบิมข้อเข่าจะเจ็บ
ค่ะเจ็บ
ไม่ใช่พอทานบิมแล้วมาทำให้ข้อเข่าเจ็บ
มันอาจจะเจ็บมาก่อนแล้วทีนี้ส่งผลหรือเปล่าคะเพราะว่า อืม
อ๋อพอทานบิมไปแล้วกลับเจ็บข้อเข่าเหรอ
คือช่วงที่อาการกรดไหลย้อนเนี่ยมันดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ตัวเริ่มปวดข้อเข่ากลับมา ตรงนี้ค่ะ
อ๋อคือพอกรดไหลย้อนดีขึ้น
ค่ะ
แต่มีอาการตามมาคือเจ็บข้อเข่า
ค่ะ
อ่ะอาจารย์อธิบายยังไงดีครับ
เดิมทีเธอมีปัญหาเรื่องข้อเข่าอยู่ แล้วก็ใช้ตัวสีชมพูใช่
อืม
ค่ะ
ไหมฮะก็ลดปัญหาตรงนั้นลงไป
อ่า
ค่ะ
แล้วก็หยุดการใช้ลง
ฮะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อน
ค่ะใช่
ก็เลยตัวใช้ตัวสีเขียวเพื่อที่ใช้รักษาอาการกรดไหลย้อนนะครับ
ก็มาทานสีเขียว
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า4แคปซูลต่อวัน
ค่ะใช่
นะ4 แคปซูลต่อวัน มันก็จะไปเพิ่มไอ้ ภูมิคุ้มกันของเราให้สมดุลนะครับ ก็คือเพิ่ม TH1 เพิ่ม Treg แล้วก็ลด TH2 ในที่สุดเนี่ยอาการอักเสบของเราจะหายไปนะครับ
อืม
อาการอักเสบหายไปมันก็อาการกรดไหลย้อนมันก็จะค่อยๆหายไป แต่สิ่งที่ตามมาก็คือการเพิ่มขึ้นของ TH17
อืม
interleukin 17 ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวเนี้ยมันจะทำให้อาการข้อเข่าอักเสบ การแพ้ภูมิตัวเองของเราเนี่ยรุนแรงขึ้นนะครับ
ก็คือจะมีอาการปวด
ก็จะมีอาการปวด นอกจากการเพิ่มขึ้นของ interleukin 17 แล้วก็จะมีการเพิ่มขึ้นของ TNF alpha มีการเพิ่มขึ้นของ
อืม
interleukin 6 ซึ่งแต่ละตัวมันจะทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันรุนแรงขึ้นทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น ก็ ในกรณีอย่างนี้เมื่อหายแล้วเมื่อดีขึ้นแล้ว ผมคิดว่าอย่างนี้ครับแต่กรณีอย่างนี้น่าที่จะใช้
สีชมพู
สี สีชมพูมันไม่ได้ลดกรด
อ๋อ
ใช้ตัวน้ำมังคุดคู่กับ
สีเขียว
สีเขียวนะครับ
อืมอืม
แต่ให้ใช้น้ำมังคุดหลังอาหารนะ หลังอาหารครับ
ค่ะ
อืมอืมได้ลองดูแล้ว
ค่ะ ลองแล้ว
ผลจะเป็นไงบ้างฮะ
ผลดีขึ้นค่ะ
กรดไหลย้อนหายไป
ค่ะ
ข้อเข่า
ก็ข้อเข่าก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่เจ็บเวลาเดินขึ้นบันไดก็สบายขึ้นนะคะเดี๋ยวนี้ไปนั่งสมาธิประมาณชั่วโมงกว่าๆก็นั่งได้ไม่ปวด
ครับ
ตอนนี้ใช้แคปซูล
ค่ะเมื่อก่อนนี่นั่งไม่ได้
สีเขียวกับน้ำมังคุด
สีเขียวค่ะ
โอเคเห็นไหมฮะคือตัวน้ำมังคุดเนี่ย
อืม
มันจะไปช่วยลดอาการอักเสบตรงนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ข้อเข่าก็จะดีขึ้นนะฮะ เพราะการ กดของ T-reg ที่เพิ่มขึ้นมานะครับในขณะเดียวกันก็ไปช่วยอาการของโรคกระเพาะด้วย
ครับ อืม
นอกจากนี้ น้ำมังคุดเองที่มันเพิ่ม T-reg
ครับ
มันก็ไปลด interleukin
17
17 นะฮะ
อ๋อก็อาการปวด
แล้วก็ TNF alpha ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการปวดข้อเข่า
อืมทุก
เพราะนั้นมันก็หลายๆอย่างผสมกัน
แสดงว่าทุกวันนี้ดีขึ้นเลยฮะ
ค่ะดีขึ้นค่ะสบายมากเลย
รวมทั้งมีเวลาไปนั่งสมาธิด้วยนะฮะ
ค่ะ
เออขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะงานก็ไม่ต้องเครียดมากนะ
ค่ะ
มีเวลาเป็นส่วนตัวอย่าลืมนะฮะทำงานหนักมากๆเพื่อหาเงินมารักษาสุขภาพไม่เหมาะนะฮะ <laughs> ยังไงต้องรักษาสุขภาพด้วยมาที่คุณรัตนาพรบ้างคุณน้องก็มีเรื่องของข้อเข่าไมเกรนแล้วก็เป็นหวัด
ค่ะ
อันไหนมาก่อนหลังยังไงฮะ
เป็นข้อเข่ามาก่อนค่ะเมื่อปีที่แล้วปลายปีนะคะ
ครับ ช่วงน้ำท่วมเลย
มาที่นี่ คือปวดเข่ามาก
อืม
ก็พอดีได้น้องเขาเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
บอกให้ลองกินตัวนี้ดู
ครับ
มันปวดมากเพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าไปหาคุณหมอนะคะคุณหมอนัดจะผ่า
อืม คือคุณหมอวินิจฉัยแล้วบอกว่าข้อเข่าเสื่อม
ย้อน ค่ะ ย้อนหลังหน่อย ค่ะ
อืม
จะ ทำอะไรนะเกี่ยวกับข้อเข่าอะค่ะ
เปลี่ยนข้อเปลี่ยนข้อเข่าเทียม
จ้ะ ค่ะ
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
อ่าฮะแล้ว
พอน้องกิ่งเขาให้บิมสีชมพูทาน
ครับ
3 วันแรก ปาฏิหาริย์เปล่าหรืออุปทานหรือเปล่า7 วันลองเต้นดูชอบลำไงชอบเต้น
อ่าฮะชอบแอโรบิกอ่ะอ่า
ถึงอ้วนนะถึงอ้วนนะ ค่ะพอทานไปแล้วโอ้ดีขึ้นจริงๆอ่ะ หมดขวดเลย ก็เลยบอกกิ่ง
3วันแรกทานวันละ
2
2แคปซูล
ค่ะ
สีชมพู
สีชมพู เช้า1เย็น 1พอได้
เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
วันที่4 2 2
วันที่สี่ทานสองสอง
เลยไปเลยจนหมดขวด
อ่าฮะ
ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยบอกเขาว่ากิ่งเธอพูดไปได้เลยเดี๋ยวใครลูกค้าคนไหนที่เกี่ยวกับข่าวมาที่ร้านพี่ พี่จะจัดการให้หมด
พี่จะบอกให้หมด <laughs> เดี๋ยว
ค่ะ ลูกค้าก็ทานค่ะ
ก็คือหายปวดแล้ว
หายจนกระทั่งเดี๋ยวนี้
แล้วไปหาหมอไหม
ฮะไม่ไปแล้วขี้เกียจกินยา
ทำไมอ่ะ
ก็มันหายแล้วนี่คุณต้น
ไม่อยากรู้เหรอว่าไอ้ข้อเข่าที่ไม่ปวดอ่ะเป็นเพราะอะไรเชื่ออาจารย์พิเชษฐ์เชื่ออาจารย์อำไพ
1,000,000%ค่ะ
<laughs>
1,000,000%จริงๆค่ะ เชื่อจริงๆ
ไม่คิดเหรอว่า
ถึงบอกว่าภูมิใจมาก
ไอ้ที่มันหายปวดมันไม่เจ็บมันไม่อะไรมันมีอะไรบางอย่างไหม
ไม่ค่ะเพราะเคยกินยาเข่าไปหาหมอนะมันไม่ดีขึ้นจนกระทั่งคุณหมอจะผ่าตัดถึงบอกว่าไม่อยากนอนหากเราผ่าตัดปุ๊บร้านนวดเราก็ต้องปิดเพราะนี้เป็นนวดเส้นอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยไม่อยากผ่า
อ่าฮะ
ไม่อยากให้ร่างกาย
ก็คือเสียการเสียงาน
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วไหนก็ต้องเจ็บตัวด้วย
ใช่
เสียสตังค์ด้วย
แน่นอน
เออ
ไหนจะต้องหาเงินส่งไปทางบ้านอีกอะไรเงี้ยมันคิดมากจนกระทั่ง พอนี่เป็นก็มาออกรายการใช่ไหมคะ
ครับ
พอออกรายการก็ฟังด็อกเตอร์
อาจารย์พิเชษพูด
พูด เรื่องบีมสีเขียว
ครับ
อุ๊ยตายแล้วเราเป็นทุกโรคเลยเหรอเนี่ย
เป็นอะไรบ้างครับ
ก็เป็นเกี่ยวกับหวัดเนี่ยเป็นปีหนึ่ง2
ทั้ง
ครั้งนะคะเป็นไข้หวัด เสียงหายเลยพอเป็นนะเป็นได้1 อาทิตย์เสียงจะไม่มี จะ
เป็นประจำ
ปีละ2 ครั้ง
เหมือน
เหมือนมันล็อกไว้เลยบล็อกไว้เลย
เหมือน เหมือนมันเป็นเทศกาลอะไรของปีเลยฮะ
ใช่ค่ะ
เหรอฮะ
ถามน้องกิ่งดูได้เลยคือพอเป็นปุ๊บเขาก็ พอมาฟังด็อกเตอร์พูดปุ๊บสั่ง อ้าวลองดู
อืม
ไม่เห็นเป็นไรเลยลอง
สีเขียว
ค่ะ กินทั้งหมดไป รวม2 กระปุกรวมทั้งที่ว่าเคยเป็นไมเกรน
อ่า
เป็นคือมันพอเครียดแล้วมันจะปวดหัวข้างนี้ปวดมาก
ครับ
คุณเชื่อไหมว่าพี่หายหมดเลย
ทานไปเท่าไหร่นะฮะ
2 กระปุก
สองกระปุก
ค่ะ ติดต่อกันเลยนะคะ
ไมเกรน ไมเกรนก็หาย
ค่ะ
หวัดที่คิดว่าจะต้องเป็นตามเวลานัดหมายของปีนั้นๆก็หาย
ใช่ ค่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ข้อเข่าก็หาย
หาย ถึงบอกให้ลูกค้าทุกคนที่มานวด ว่าเราจะพูดให้สาธิตให้เขาฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะของแต่ละโรคของแต่ละคนเราจะชี้แจงให้เขาฟัง
อืม
คนก็สั่งแล้วก็ให้เขาทาน
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนถามเรื่องข้อเข่าสีชมพู สีชมพูเนี่ยเหมาะกับข้อเข่า
ครับ
เพราะอะไรฮะ อย่างในกรณีนี้ปวดเจ็บจนถึงขั้นจะต้องผ่าตัดแล้ว
ครับ แล้วก็อาการก็จะดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม
อย่างที่ผมเกริ่นเมื่อสองรอบที่แล้วว่าเรากำลังทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
หลายหมื่นล้านเม็ด
อืม อืม
นะแล้วการที่เราปวดก็เพราะว่าเม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งมันหลั่งสาร ตัวหนึ่งซึ่งทำให้เกิดอาการอักเสบ ตัวแรก
ครับ
ก็คือ TNF alpha
อือฮึ
อาการอักเสบจะทำให้มีความรุนแรงเกิดขึ้น ตัวที่2 interleukin 6 นะก็ทำให้ความรุนแรงเกิดขึ้น
ครับ
ตัวที่3 interleukin 17 ตัวนี้มันมีมากเกินไปในร่างกายของเรา
อือฮึ ครับ
เกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาว TH1 TH2 และ TH17
17
หลั่งเยอะเกินสั่งเยอะเกินไปนะครับ
อืม ครับ
เมื่อเราใช้แคปซูลสีชมพูนะ มันสามารถจะไปลดทั้ง3ตัวนั้น
อืม
อย่างรวดเร็วเลย
อือฮึ
จากการทดสอบของเรา4แคปซูลต่อวันในเวลา15วันทั้ง 3ตัวนี้ลดสวยงามมากนะครับเพราะฉะนั้นไอการที่เราลด3ตัวที่ทำให้ก่อให้เกิดการอักเสบหรือความรุนแรงของการอักเสบเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ผ่าน เม็ดเลือดขาวจำนวนหลายหมื่นล้านเม็ด
อืม
เพราะประสิทธิภาพมันถึงได้เร็วนะครับมันเร็วเหมือนกับกินยาเป็นกำๆอ่ะ
ค่ะ ใช
นะ
่
เพราะฉะนั้นมันเร็วมากแต่ของเรามันไม่ใช่ยาของเราไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันจัดการกับเราเอง
เออ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพจึงได้เร็วมากผมเพียงแต่บอกอยากเรียนว่าเมื่อมันมีประสิทธิภาพเร็วอย่างนี้ ใช้แล้วดีขึ้นแล้วก็ใช้ให้น้อยลงแล้วก็ถอยนะครับ
อืม
เพราะว่าไอ้การที่เราลด TNF alpha ก็ดี interleukin 17 ก็ดี
ครับ
มันไม่ได้ค่อยไม่ดีระบบกับภูมิต้านทานร่างกายของเรา
อืม
มันในการที่เธอกลับมากินสีเขียวใหม่อีกทีหนึ่ง
อือฮึ
ไอ้ตอนนั้นอาการอักเสบต้องหายไปแล้วล่ะอาการแพ้ภูมิตัวเองไม่มีละ
ไม่เจ็บละ อ่าฮะ
กินสีเขียวไม่เป็นไรละ
ครับ
นะครับแต่มันจะเพิ่ม TH1 แล้ว
อืม
นะเพิ่ม TNF alpha แล้ว interferon gamma แล้วก็ TH17 แล้วคราวนี้ต่อต้านกับสิ่งแปลกปลอมเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเธอจะไม่เป็นหวัดอีกแล้วนะครับ
เออ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ทำเธอทำถูกวิธีเป๊ะเลยแล้วก็ตามทฤษฎีที่ผมบรรยายให้ฟังเป๊ะเลย
คือ
100%
3 วันแรก วันละ2 เม็ด
ค่ะ
และหลังจากนั้นวันละ4 เม็ด
4 เม็ด 2 2
เมื่อหายเจ็บหายปวดกลับมาใช้สีเขียว
ก็
สีเขียว
ครับ
อ๋อเป็นสูตรสำเร็จเลยนะฮะ
ค่ะเพราะว่าทานไปแล้ว
อือฮะ
ยอมรับเลยนะคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือเรื่องคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อเป็นโรคไตนะคะตั้งแต่ปี49 ยันถึง
ครับ
ปีนี้ค่ะ
ห้าห้าห้า
ค่ะ แล้วคุณพ่อกินยาของหมอโรงพยาบาลแม่สอดตลอดนะคะ กินมา นานมากเลยตั้งแต่49ยันปัจจุบันอ่ะ
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ปัจจุบันเพราะมันจะห่างไปอีก2 เดือนใช่ไหมคะ
6 ปีแล้วฮะอ่า
พอนี้กลับไปบ้านเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
พ่อบอกว่าลูก ไม่ใช่ ได้ส่งบีมเนี่ยนะ มากินรายการนี้แหละ
อืม
เราเองเป็นหายเลยสั่ง
อืม
แล้วส่งไปให้คุณพ่อที่บ้านกิน
ครับ
1 เม็ดก็เลยไปมาถามดร.ว่าคุณพ่อเป็นโรคไตกินกี่เม็ดเม็ดเดียวส่งไป3 กระปุก
ครับ
ช่วงนี้และเวลานี้คุณพ่อไม่ได้กินยาของโรงพยาบาลอีกแล้ว
อืม
2 เดือนแล้วนะคะเกี่ยวกับโรคไตอันนี้ขอรับประกันเลยค่ะดีใจมากที่คุณพ่อไม่เป็นโรคไตคุณพ่อเป็นโรคไตเรื้อรังมาตั้งแต่ปี49ถึงตอนเนี้ย
อือฮึ
คุณพ่อไม่ปวดหลังไม่ปวดบั้นเอวไม่ปวดเลยค่ะแล้วหมอก็ไม่ได้ สั่งยาโรคไตเกี่ยวกับโรคไตของโรงพยาบาลนะคะไม่ได้กินแล้ว2
อืม
เดือนแล้วค่ะ
โอ
ครับ
อันนี้ดีใจมากกอดพ่อร้องไห้เลยที่พ่อหายพ่อนี่เป็นคนที่ว่าเราเลี้ยงครอบครัว
้ ครับ
ก็เหมือนเขานะคะ
อืม อืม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 
ค่ะ
อาจารย์พอจะบอกเหตุผลได้ไหมฮะว่า
ดีใจมากๆเลยค่ะ
ก็มันก็ทำภูมิคุ้มกันให้สมดุลแต่ว่า องค์ประกอบที่อยู่ในนั้นน่ะมันมีประสิทธิภาพในการบำรุงไตอยู่นะครับมันมี
อ๋อ อ่าฮะ
อย่างที่ผมบอกมันเกี่ยวข้องกับการขับปัสสาวะด้วยตรงนั้นนะครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ก็ เรื่องของการที่ทำให้อาการไตเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ
ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เราได้ยิน
ค่ะ
เราเคยได้ยินแม้กระทั่งคนที่กำลังล้างไต
ค่ะ
นะก็พบว่าล้างไตน้อยลงเนื่องจากเขาแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
อืม
จาก3ครั้งต่ออาทิตย์เป็น2 ครั้งเป็น1ครั้งแล้วก็บอกว่าจะพยายามหยุดบอกว่าอย่านะ
อ่าฮะ
ครับ
ไปปรึกษาหมอก่อนนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ถ้า1แคปซูลต่อวัน เป็น3กระปุก3กระปุกมันก็150วัน
ค่ะ
ถูกไหมครับโอเคแล้ว
วันละเม็ด
นะฮะ
อืม
ละเม็ดทุกวันค่ะ
อืม
พอวันนี้กลับมาที่สำนักงานเรา
ครับ
ที่ตรงนี้เมื่อเช้าเห็นนะด็อกเตอร์แทบจะขอกอดนะคะว่าคุณพ่อเราหายแล้ว
โอ้ยินดีด้วยฮะ
คือดีใจมากค่ะ
ครับครับ
แล้วก็
ดีใจจริงๆ
เพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับอย่าใช้เกิน4แคปซูลต่อวัน
เม็ดเดียวค่ะ
ครับก็สำหรับคนที่ฟังอยู่ทาง TNN2 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าโรคไตเนี่ยคือไตเนี่ยมันต้องขับของที่มันไม่จำเป็นออกจากร่างกายอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเราบำรุงไตแล้วมันไม่ใช่เป็นอาหารของเราก็เอาเฉพาะประโยชน์ในการบำรุงไตไม่ต้องมากจนกระทั่งไตจะต้องทำงานหนักอีก
อืม อืมนะฮะอย่าไปให้เขาทำงาน
นะฮะเพราะฉะนั้น 4
เพราะว่า
หนัก
ครั้งละ1เม็ด
ครับ
จ้ะ
ครั้งละ1เม็ดแล้วก็อย่าให้เกิน4 ครั้งต่อวัน
เพราะว่าคุณพ่อก็75 76แล้วนะคะ
โอ้ขอให้แข็งแรงต่อไปนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ